Tipbox Wooden กล่องทิปบ๊อกซ์ไม้ สามารถปริ้น UV และสลักด้วยเลเซอร์ มีทั้งสีสันและความคลาสสิกให้คุณได้เลือกตามความต้องการ ด้วยลวดลายที่เรามีให้ และลวดลายรูปแบบตามที่ลูกค้าขอมา กล่องกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สิบห้า เซนติเมตร สูง สิบสี่ เซนติเมตร ด้านหน้าใส่โลโก้และข้อความได้ มีช่องหยอดเหรียญได้ ด้านหลังมีประตูพร้อมกุญแจ เปิดปิดได้ เลือกสินค้าของเราเพื่อตอบสนองรูปแบบของคุณเองได้ OAS Tipbox Wooden.